ประกันอู่สามารถซ่อมห้างได้ไหม เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับประกันห้างประกันอู่คืออะไรและต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าเราทำประกันอู่ไว้นะครับ เราสามารถซ่อมในห้างได้ไหม แล้วเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีตัวถังNISSAN TKF นะครับและผมก็อยู่กับพี่พิพัฒน์นะครับผู้จัดการศูนย์ซ่อมสีตัวถังNISSAN TKF ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ผมมีคำถามที่ยังค้างคาใจอยู่นะครับพี่ครับผมทำประกันอู่ไว้แล้วผมอยากจะนำรถเข้าซ่อมในศูนย์บริการผมสามารถทำได้ไหมครับพี่
แน่นอนครับสามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่ารถไม่ว่าจะเป็นรถเบี้ยซ่อมห้างหรือว่าเบี้ยซ่อมอู่นะครับสามารถที่จะนำเข้ามาซ่อมที่ศูนย์บริการหรือซ่อมห้างได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับและโดยเฉพาะรถที่ซ่อมเป็นเบี้ยซ่อมอู่นะครับประกันซ่อมอู่เนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งหรือสามารถนำรถเข้ามาติดต่อที่ซ่อมที่ศูนย์บริการได้นะครับหรือในระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยสามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ประกันภัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่ประกันภัยนะครับประสานงานไปยังบริษัทอีกทีหนึ่งนะครับว่าลูกค้ามีความประสงค์ที่จะนำรถเข้ามาซ่อมที่ศูนย์บริการหรือซ่อมห้างได้แน่นอนครับ
Okay.
ครับแล้วประกันซ่อมอู่กับซ่อมห้างมันคืออะไรและมันต่างกันอย่างไรครับพี่
อย่างแรกเลยนะครับ
ครับ
รถที่ทำประกันภัยซ่อมอู่นะครับการซ่อมอู่เนี่ยนะครับถ้าหลังจากที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุหลังจากที่แจ้งไปทางบริษัทประกันภัยแล้วนะครับรถของลูกค้านะครับจะถูกนำส่งเข้าซ่อมที่อู่ทั่วไปนะครับอู่ทั่วไปเนี่ยแบ่งเป็น2กรณีนะฮะกรณีแรกนะครับเป็นอู่บริษัทในเครือบริษัทประกันภัยที่ลูกค้าได้ทำประกันภัยไว้นะครับประกันภัยนั้นเราจะเห็นว่ามีป้ายติดอยู่ตามอู่ต่างๆซึ่งเป็นอู่กลางนะครับ
ครับ ครับ ครับ
Okay.
ซึ่งค่าใช้จ่ายในการซ่อมทั้งหมดเนี่ยประกันภัยจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับกรณีที่2นะครับก็คือ
ครับ
ลูกค้าไม่ประสงค์ซ่อมที่อู่ในเครือนะครับแต่ว่านำรถของ ตัวเองเนี่ยนะครับไปซ่อมกับอู่ที่ลูกค้าไว้ใจหรือรู้จักกับเจ้าของอู่นะครับซึ่งกรณีเนี่ยลูกค้าจะต้องสำรองค่าใช้จ่ายในการซ่อมเองนะครับและนำใบเสร็จหลังจากงานซ่อมแล้วเนี่ยไปขอเคลมตั้งเบิกกับประกันภัยอีกทีหนึ่งครับ
ครับ อ๋อครับแล้วระหว่างขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยทางลูกค้าหรือว่าสมมุติผมเองเนี่ยแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมีค่าใช้จ่ายระหว่างการดำเนินการไหมครับ
ในระหว่างนี้จะไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมห้างหรือซ่อมอู่จะไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเวลานำรถเข้ามาซ่อมกับศูนย์บริการที่ของ NISSAN TKF แล้วเนี่ยลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นแล้วคำถามต่อมาครับพี่แล้วซ่อมห้างนะครับมีขั้นตอนอย่างไรครับ
คือในการซ่อมห้างนะครับก็ลูกค้านำรถนะครับเข้ามาติดต่อที่ศูนย์บริการนะครับเจ้าหน้าที่จะทำการประเมินราคาแล้วส่งข้อมูลรายการที่ซ่อมนะครับรวมถึงราคาในการจัดซ่อมที่ศูนย์บริการได้ประเมินเนี่ยส่งกลับไปให้ประกันภัยนะครับเพื่อขออนุมัติงานซ่อมหลังจากนั้นเมื่อประกันภัยตรวจสอบในเรื่องของการขออนุมัติงานซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอนุมัติราคาค่าซ่อมมานะครับโดย
ครับ
Okay.
ราคาค่าซ่อมเป็นราคาซึ่ง อยู่ในการซ่อมของเบี้ยอู่แต่จะมีความแตกต่างในส่วนของค่าซ่อมแตกต่างจากเบี้ยห้างเรียกได้ว่าอย่างครึ่งหนึ่งก็ว่าได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาให้ศูนย์บริการหรือแจ้งกับลูกค้าให้รับทราบว่ามีค่าใช้จ่ายในการซ่อมตรงนี้เป็นราคาเท่าไหร่นะครับถ้าลูกค้ารับได้ในส่วนต่างในส่วนของค่าซ่อมเหล่านี้ซึ่งนอกเหนือจากที่ประกันอนุมัติมาแล้วถ้าลูกค้าโอเคนะครับก็สามารถที่จะจัดซ่อมที่ห้างหรือศูนย์บริการได้ทันทีครับ
ครับแล้วในการนำรถเข้ามาซ่อมในศูนย์บริการเนี่ยมันดีอย่างไรครับพี่ครับ
แน่นอนครับว่าการเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการเนี่ยหนึ่งในเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยน่าเชื่อถือกว่าอู่แน่นอนนะฮะอย่างที่สองคือในส่วนของช่างผู้ให้บริการรถลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นช่างมืออาชีพและเป็นช่างที่ชำนาญการอย่างที่3ก็คือในเรื่องของอะไหล่นะครับเป็นอะไหล่แท้แน่นอนครับจากศูนย์บริการนะครับแล้วเรายังมีวารันตีในส่วนของงานซ่อมให้กับลูกค้าอีกด้วย
อ๋อเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเมื่อนำรถเข้ามาซ่อมในศูนย์บริการแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้ทั้งอะไหล่แท้
แน่นอนครับ
ใช่ครับมีช่างที่ชำนาญการนะครับแล้วก็
ชำนาญการครับดูแลลูกค้าทุกครั้งครับ
อ๋อแล้วก็มีการวารันตีให้อีกด้วยนะครับหลังจากที่ลูกค้านำรถออกไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
หากเสียหายอีกก็สามารถนำกลับมาซ่อมในอาการเดิมได้
สามารถนำกลับมาเคลมใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับศูนย์ซ่อมสีตัวถังNISSAN TKF รับซ่อมทั้งรถต่างค่ายต่างแบรนด์รถซุปเปอร์คาร์เพราะว่าเราอยู่ในเครือเดียวกันกับ TKF Racing นะครับเพราะว่าทาง TKF Racing เนี่ยจำหน่ายทั้งซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถนำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สำนักงานอะไรต่างๆที่ลูกค้าอยากจะทำสีนะครับนำเข้ามาได้เลยนะครับหรือต้องการที่จะอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับประกันหรือสิ่งอื่นใดๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ซ่อมสีตัวถังนิสสันของเราก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ด้านล่างนี้ไว้ให้นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิพัฒน์มากเลยครับที่มาให้ความรู้
ครับ ครับยินดีครับ
แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปดีๆอะไรมาใหม่นะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ